อันนี้เป็นสูตรที่ให้ดูนะคะเผื่อจะได้เอาไปเติมช่องให้ได้นะคะหมดแล้วลูก ขออีกนิดหนึ่ง นะคะ หมดแล้วหมดแล้ว วิธีทำอันนี้นั่นเอง ดังนั้นไปดูข้อ 12 ค่ะ ข้างหน้าเป็นอะไรคะ ข้างหน้าเป็นคนไหม ไม่ใช่คน ข้างหน้าเป็นสถานที่ไหมไม่ใช่สถานที่ ดังนั้นมันน่าจะเป็นอะไรดีอะ เออ น่าจะเป็น which นั่นเองค่ะ which นั่นเองค่ะ แต่จริงๆ which เนี่ยเผอิญว่าไม่ได้ไปขยายปีซะทีเดียวนะ ไปขยาย scholarship นะ ตัวเนี้ย ถ้าจะดูจริง ๆ นะ แต่มันก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะ ขยาย scholarship นะคะ scholarship มันจะทำไม scholarship นี่นะจะ enable you นะคะ จะ enable you นะคะ ขยาย scholarship นะ ไปต่อนะคะ scholarship นี้ค่ะเด็กๆ เห็นไหม enable ค่ะ enable แปลว่าจะทำให้คุณเนี่ยนะ enroll ค่ะ โอ้โห enroll ที่ไหนด้วยคะ เรียนที่ไหนด้วยคะ เหมือนคุณพิธาหรือเปล่าคะ เรียนที่ไหนคะ Hogwarts ใช่ไหมคะ เออ นะคะ Hogwarts ได้ด้วย enroll แปลว่า register register นะคะ หรือว่าสมัครเรียนที่ Hogwarts College ได้ด้วยนะคะ ไปเรียน Hogwarts อยากไปเรียน Hogwarts ไหมคะ <laughs> ทุกคนอยากเลยนะคะ The selection committee นะคะ หรือว่าคณะกรรมการที่คัดเลือกนะคะ คณะกรรมการ คัดเลือก คณะกรรมการคัดเลือกเขาทำไมคะจุดจุด your talents ค่ะ เขาทำไม talents ของคุณวีสลีย์ดี มี 4 คำค่ะ อันนี้เป็น 4 คำ ต้องแปลคำศัพท์ให้ออก return your talents, remind your talents, review your talents หรือ recognize your talents แปลออกก่อนว่า return แปลว่าอะไร กลับคืน return คือกลับคืนเนาะ reminds เตือนเก่งมากค่ะ review ทบทวนเก่งมาก โอ้ เก่งเก่งศัพท์นะห้องนี้นะคะ recognize Recognize แปลว่าจำได้หรือว่ารับทราบถึง จำได้ หรือรับทราบถึง ตอบอะไรดี ตอบอะไรดี 4 ค่ะนะคะ recognize your talents นะคะ